เข้าใจว่าช่วงนี้สัปเหร่อคือมา fever มาก อาจจะแตะถึง 500 ล้าน แต่เรื่องนี้กระแสก็เงียบมากเหมือนกัน คือโรงใหญ่ต่างจังหวัดมีแค่รอบเดียว แถมไม่มีซับอีกต่างหาก อะไรจะแห้งแล้งขนาดนั้น อย่างน้อยๆผมคิดว่าที่หนึ่งอ่ะควรมี2รอบ รอบหนึ่งพากย์ไทย รอบหนึ่งซับไทย ถึงจะเข้าใจด้านธุรกิจ แต่ก็ แอบแบบว่า อเนจอนาถไม่ได้เหมือนกันนะ สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว lonelycastleinthemirror หมาป่าโดดเดี่ยวปราสาทเดียวดายในกระจก 8.5 เต็ม 10 บวก สปอยเล็กน้อยครับ คือการที่ผมไม่พูดถึงเนื้อหาหลักของเรื่อง หรือสิ่งที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจคนดูหนักๆครับ คุณสามารถดูคลิปผมจบและไปตามต่อในโรงภาพยนตร์ได้เลยครับ บอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้นะ ตอนแรกเนี่ยผมไม่มีความสนใจไม่มีความอยากเลยว่า จะไปดูเรื่องนี้ ดูตัวอย่างเรื่องนี้ครั้งแรกผมเฉยๆ พอดูครั้งที่สองเริ่มสนใจเริ่มหาข้อมูลอะไรต่ออะไรเพิ่มขึ้นอีก ดูครั้งที่สาม อยากดูเว้ยอยากดูเว้ยดูครั้งที่สี่ปุ๊บไปดูเหอะ แอนิเมชันเรื่องนี้ทำมาจากนิยายที่ได้รับรางวัลจากปี 2018 ส่วนของนิยายผมไม่รู้อะไรมาก แต่ผมรู้แค่ว่าทุกคนชอบนิยายเรื่องนี้มาก ขนาดคนไทยบางคนก็ยังบอกว่าเฝ้ารอเรื่องนี้เลย ส่วนตัวแอนิเมชันนะ รู้สึกว่าจะเป็นทีมผู้สร้างหรือผู้กำกับเนี่ยจากเรื่องอโนฮานะมาทำดอกไม้มิตรภาพ ความทรงจำไอ้เรื่องนี้นะผมดูซ้ำกี่ครั้งก็ร้องไห้ทุกครั้งอะรีวิวภาพรวมนะครับหากใครเป็นสายเสพเนื้อเรื่องและติดตามนิยายมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรพลาดเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่หากใครเป็นสายแบบว่าจะดูแบบฉากแอคชั่นเป็นชั่วโมงแบบปล่อยพลังอัดกันแบบยับเยินเนี่ยผมว่าคุณเลือกดูผิดเรื่องแล้วรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกก่อนเลย งานภาพครับ เรื่องนี้งานภาพมีรายละเอียด งาน animate ขยับตัวละครเนี่ยดีมาก แต่งานภาพเรื่องนี้นะ ผมก็ยังไม่ให้10เต็ม10ครับเพราะมีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าขอหักหน่อยแล้วกัน ส่วนที่สองเนื้อเรื่องบทครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก ดีมากๆเลย ตอนแรกๆดูไปก็เหมือนไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอ เนื้อเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีจุดพีคให้ผมลุ้นเอาใจช่วยตัวละคร แต่ไม่จบแค่นั้น มันยังมีพีคมีเซอร์ไพรส์มีอะไรมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง มัน3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง จนผมรู้สึกว่า มันเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบว่า ตอนแรกอะเหมือนกระจัดกระจายอยู่คนละที่คนละทิศคนละทาง แต่พอมันรวมกันตอนจบปุ๊บ มันเป็นอะไรที่ดีงามและสวยงามมาก และปมปัญหาในเรื่องนี้นะ ผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่แบบสังคมเราอะควรสนใจมันมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของปัจจุบัน เรื่องของอดีตที่ควรศึกษา หรือเรื่องของอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดแต่บางครั้งอ่ะเราอาจจะมองข้ามมัน หรือบางครั้งเราอาจจะทำร้ายพวกเขาโดยไม่รู้ตัวแต่สุดท้ายไอ้เรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันก็คือคนคนหนึ่ง ที่ก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันอ่ะต้องการการเหลียวมองต้องการทำความเข้าใจต้องการพื้นที่ของตัวเองและปัญหาของคนคนหนึ่งอ่ะคุณไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันอ่ะแก้ปัญหาให้อีกคนได้รายละเอียด detail เรื่องนี้เยอะมากในปัญหาด้านสังคมแต่สุดท้ายเขาก็พยายามหาทางออกให้ทุกคน ถึงโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะไม่สวยงามเท่าแอนิเมชันตรงนี้นะแต่ผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันจะให้อะไรหลายๆคนที่ดูได้พอสมควรเลย ต่อไปครับด้านดีไซน์ character ตัวละครภายนอกผมให้ดีมากหมดทุกตัวเลยอะไอตัวละครจากนิยายนะ ส่วนใหญ่อะการออกแบบดีไซน์อะมันจะดูอ่อนกว่าด้านของพวกมังงะญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าทั้งหมดส่วนที่ทำให้ไอ้ character เหล่านี้ดูดีขึ้นได้มากคือบทบาทของเขาครับ ซึ่งบทบาทของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนี้นะบางตัวถึงจะมีน้อยแต่มันก็คมคายแล้วตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องด้านดีไซน์ภายนอกนะท่านหมาป่าครับเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าออกแบบมาได้แบบว่าโคตรจะดีเลย ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกหรือบทบาทของเธอในเรื่องนี้นะ แต่หากมันตีความดีไซน์ภายนอกของเธอเนี่ยให้มากกว่าบทบาทที่เธอเป็นในเรื่องนี้น่ะมันก็ได้อีกอะเรื่องนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าสามารถตีความให้ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ผมไปดูในโรงได้อีกอะ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคลิปแยกแน่ๆครับส่วนเนี้ยเอาไว้ทีหลังต่อไปมาด้านเสียงพากย์ครับอย่างที่ผมชอบสิ่งสุดท้ายนะครับบอกตามตรงว่าดีมากๆยกเว้นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมขัดใจที่สุดนำทีมพากย์โดยคุณแพรที่ให้เสียงโคโคโรจังที่เคยพากย์หนูบ้อง ในสกูจังจากดาบพิฆาตอสูรซึ่งนักพากย์มืออาชีพนะผมคิดว่าไม่มีปัญหาสักคนรู้สึกแปลกๆตรงแค่อาเกียเหมือนใช้ไมค์คนละตัวกับ คนอื่นใช้แค่นั้นเองมาพูดถึงนี่ดีกว่านักพากย์รับเชิญที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะแบบเอาอีกแล้วเหรอซึ่งสำหรับผมนะไม่เสียครับเรื่องนี้นะ นักพากย์รับเชิญทุกคน คุณสุดยอดมากเริ่มจากลูกพี่เลยลูกพี่เนี่ยให้เสียงเป็นท่านหมาป่าบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะครั้งแรกผมดูตัวอย่างพากย์ไทยผมก็ยังแบบแปลกๆทำไมท่านหมาป่าเนี่ยเสียงคล้ายๆเด็กผู้ชายจังเลย แต่พอผมไปดูตัวอย่างพากย์ญี่ปุ่นไอ้ท่านหมาป่าเนี่ยมันก็เสียงเด็กผู้ชายอ่ะดังนั้นผมเข้าใจว่าเขาพยายามทำให้เสียงของลูกพี่เนี่ยให้คล้ายกับเวอร์ชันญี่ปุ่นมากที่สุดผมก็เลยคิดว่าเอ้ย มันเข้ากันมากๆเลยอ่ะมันแบบสุดยอดเลยอ่ะมีบางจังหวะที่ผมรู้สึกว่าถ้าโคโคโระไม่ทำตามลูกพี่นะอาจจะแบบโดนหมัดสวนสลบไปเลยก็ได้ที่หักไปหน่อยเพราะว่าท่านหมาป่าเนี่ยมันมีการพูดหลากหลายอารมณ์มากซึ่งบางอารมณ์น่ะผมคิดว่าลูกพี่ยังไปแตะไม่ถึงจุดนั้นสิ่งนี้ต้องใช้ทั้งประสบการณ์ทั้งฝีมือที่ผมรู้สึกว่าต้องมากกว่านี้ แต่โดยรวม ก็ถือว่าดีมากนะสำหรับลูกพี่นะนึกถึงมิวสิกเลยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยหายไปเลยนี่ใครไปบู้บี้นางหรือเปล่าที่ไปพากย์เรื่องประตูต้นปีเนี่ย แอบเสียดายนะถ้ามิวสิกแบบว่าไม่อยากมาพากย์การ์ตูนแล้วอะเพราะผมคิดว่าวงการการ์ตูนเนี่ยมันก็น่าจะแบบอย่างนี้แหละต้องมีความหลากหลายอย่างนี้แหละผมรู้สึกว่ามันน่าดึงดูดดีอะ แค่คุณไม่ช่วยและคัดนักพากย์มาหน่อยผมว่าโอเคแล้วต่อไปคือคุณดากะโปะที่พากย์เป็นริออนสารภาพว่า <laughs> ผมนึกว่าคุณเป็นนักพากย์มืออาชีพเลยนะ ไม่มีอะไรที่ผมติในด้านเสียงพากย์คุณเลย และตอนแรกที่ผมไปดูข้อมูลคุณนะ <laughs> ผมนึกว่าคุณเป็นคนญี่ปุ่นด้วยซ้ำอ่ะที่ไหนได้เอาคนไทยเหรอเนี่ยแอบตลกตัวเองว่ะ <laughs> คุณสุดยอดมากครับต่อไปคือคุณข้าวเจ้าที่พากย์เป็นฮารุกะครับ มันมีแต่พวกสายวีทั้งนั้นเลยอ่ะ บอกเลยว่าคุณข้าวเจ้าเนี่ยก็สุดยอดอีกคนเลยจริงใครไม่เชื่อก็ไปดูดิไม่เชื่อไปดูเลยในโรงอ่ะสุดยอดจริงๆคือเนียนกริบอ่ะ ไม่รู้สึกเลยว่าคือนักพากย์ที่ถูกรับเชิญมาต่อไปเป็นคุณ lawrence l blessing ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยครับเขาพากย์เป็นซูบารุ บอกเลยว่าโคตรดีอีกตัวถึงผมจะคิดว่ายังไม่ perfect เท่าสองคนที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่นะแต่ก็โคตรดีอ่ะต่อไปเป็นคุณไอน่าครับที่พากย์เป็นฟูกะจังดีมากๆอีกคนหนึ่งเลยแต่ตัวละครนี้แสดงอารมณ์ไม่มากเท่ากับท่านหมาป่าผมก็เลยรู้สึกว่าให้เต็มที่มากกว่านี้ยังไม่ได้สำหรับคุณไอน่านะแต่คุณก็พากย์ดีสุดๆแล้วอ่ะต่อไปคือคุณไอชาครับที่พากย์เป็นมิโอริ บ้าบอใช่ไหมเลย ซึ่งเป็นบทตัวร้ายในเรื่องก็ว่าได้นะซึ่งผมคิดว่าเฮ้ย ไอชาทำไมเป็นตัวร้ายอย่างวะโคตรน่าหมั่นไส้เลยพากย์ดีมากอะไอชาเรื่องเนี้ย จากภาคซิลฟี่ในเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพที่เป็นสาวนุ่มอ่อนหวานพอมาเรื่องนี้ปุ๊บเป็นสาวชั่วร้ายได้สมบทบาทจริงๆเลยไอชาเนี่ยไอชาดูชั่วมากครับซึ่งผมคิดว่าไอชาเนี่ยนะแบบเป็นนักพากย์มืออาชีพได้อีกคนแล้วอะจากตัวดีก็ได้มาเป็นตัวร้ายก็ได้นักพากย์ที่รับเชิญมาทั้งหมดผมคิดว่ายอดเยี่ยมมากครับมีแค่คนหนึ่งที่ผมติดแต่ผมไม่รู้ว่าใครพากย์นะ คนพากย์เป็นพี่สาวลีออนที่นอนติดเตียงอะผมไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเสียงพากย์นั้นเลยนะแต่ยังไม่โอเคสำหรับผมต่อไปคือสิ่งที่ผมหักคะแนนในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่รู้สึกว่ามันขาดไป นิดนึงหากมันมีส่วนเนี้ยขึ้นมาเรื่องนี้จะสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นครับอย่างแรกเลยคืองานภาพครับงานภาพตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากมันดีแต่มันก็ยังขาดเอกลักษณ์ขาดความพิเศษต่างจากแอนิเมชันอย่างไอเรื่องประตูต้นปีอะที่ทำไว้ได้เรื่องเนี้ยยังทำไม่ถึงขนาดนั้น มุมภาพบางมุมคือแอบน่าเบื่อบางจังหวะคือใช้ภาพได้แบบไม่ค่อยมีอารมณ์ส่งตัวละครเท่าไหร่อ่ะต่างจากเรื่องประตูลิบลับเลย อาจจะด้วยเรื่องงบด้วยมั้งที่ยังไม่ถึงความเชื่อใจยังไม่ถึงขนาดนั้นก็เลยอัดมาเต็มที่ไม่ได้แต่พอพูดอย่างนั้นปุ๊บมันก็ยังขาดสิ่งที่เรียกว่าเอกลักษณ์ด้านงานภาพอยู่ดีอ่ะซึ่งไอเรื่องประตูหรือเรื่องต่างๆของมาโคโตะชินไคนะผมคิดว่าแต่ละเรื่องเนี้ยจะมีเอกลักษณ์งานภาพที่แตกต่างกันอยู่ซึ่งเรื่องนี้ผมก็มองว่ามันยังไม่มีเอกลักษณ์ที่ฉีกมาจากหลายๆเรื่องที่ผมดูมาเท่าไหร่อ่ะมันก็ดีมากแต่มันก็ไม่ได้พิเศษครับต่อไปครับ เวลาครับไอเรื่องนี้นะจะเล่าเกี่ยวกับโคโคโร่เนี่ยประมาณ 100% เต็มเลย ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องนี้นะมันไม่ใช่เรื่องราวของโคโคโร่คนเดียวไงมันเป็นเรื่องราวของเด็กอีกหลายๆคนในปราสาทเนี่ยผมเห็นแค่ด้านของโคโคโร่อ่ะผมอยากเห็นด้านของคนอื่นมากกว่านี้คนอื่นๆนะผมเห็นประมาณ40เต็มที่ 50% เองผมรู้สึกเลยนะว่าตอนจบอ่ะเขาเหมือนรีบเล่าทุกคนอ่ะให้จบๆไปอ่ะมันไม่เหมือนโคโคโร่ที่แบบค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าอ่ะ ทุกคนตอนจบคือรีบเล่ารีบจบไปเลย ทำให้ผมอ่ะยังอินกับตัวละครทุกๆตัวได้ไม่สุดเท่าไหร่ ถ้าเรื่องนี้มีเวลาประมาณ3ชั่วโมงนะผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้มากเลยให้ผมคิดว่าในนิยายเนี่ยน่าจะทำได้แบบสมบูรณ์แบบมากกว่านี้และ มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมแอบเสียดายอ่ะ เขาทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ปูมาขนาดนี้แล้วมันแบบว่ากำลังจะพีคแต่มีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับว่าคุณอะ เล่นเกมผ่านด่านเนี้ยไม่ได้สักทีคุณจะทำยังไงอะระหว่างรีบฟาร์มค่อยมาเจอบอสด่านนี้แล้วผ่านให้ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเติมเกมรีบๆจบรีบๆผ่านไปเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าจังหวะหนึ่งของหนังอะมันเป็นอย่างหลังครับผมอยากดูโคโคโร่แบบพยายามมากกว่านี้ต่อสู้มากกว่านี้ค้นหามากกว่านี้มันดูเหมือนบังเอิญเกินไปอ่ะถ้าใครดูมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าผมพูดถึงฉากไหนนะฉากที่โคโคโร่เจอภาพภาพหนึ่งอ่ะใบแค่นี้แหละ สุดท้ายนี้ผมยังสงสัยว่าไม่หลายๆเรื่องปีก่อนๆเนี่ยนะพากย์ไทยไม่มีนะครับมีแค่ซับไทยแต่ผมงงว่าทำไมเรื่องนี้ถึงมีพากย์ไทยได้แต่ผมเห็นเลยว่าพากย์ไทยเรื่องนี้นะจาก นักพากย์มืออาชีพก็ตามหรือ นักพากย์รับเชิญก็ตามอ่ะเขาพากย์ดีมาก รู้เลยว่าแบบโคตรตั้งใจสุดๆอ่ะแต่ทำไม ต้องเป็นเรื่องนี้เวลานี้ตอนนี้ด้วยอารมณ์เหมือนแบบว่าตั้งใจทำเอามันมากกว่ากำไรอ่ะเพราะว่าโฆษณาอะไรพวกคุณก็แบบ ไม่มีโฆษณาเลยนะยอดวิวใน YouTube แม้แต่ช่องดังๆเอาไปพูดเนี่ย ก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะในสายตาผมอ่ะมันยิ่งกว่านักรบมนตราที่แบบว่าโปรโมทน้อยนะอันนี้คือแบบแทบไม่มีโปรโมทเลยด้วยอ่ะ ก็เลยงงเลยว่าทุ่มทุนขนาดเนี้ยคุณมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ผมแค่งงและสงสัยคำตอบผมยังไม่รู้ แต่ก็ขอบคุณครับพวกคุณสุดยอดมากนักพากย์ไทยในเรื่องนี้นะ โอเคครับผมอาจจะให้คะแนนแค่นี้แต่คุณอาจจะชอบมันมากกว่าผมหรือให้น้อยกว่าผมก็ได้ครับดังนั้นแล้วไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ บาย